สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ ชื่อตาดำนะคะ กิจกรรมเมื่อกี้นะคะมันแสดงถึงความรู้สึก ความที่แบบมาที่มันผูกอยู่ติด จิตใต้สำนึกเรามาโดยตลอด โดยที่แบบว่ามันผูกไว้ในจิตของเราแล้วเราไม่ได้แสดงออกมา คืออันนี้อ่ะโดยความรู้สึกส่วนตัวแล้ว ก็จะเป็นคนที่แบบรักพ่อรักแม่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้มาอยู่ไกลแล้วก็เลย เมื่อกี้ได้แสดงความรักกับเพื่อนกับอะไร แล้วอาจารย์บอกว่าให้จินตนาการก็พอจินตนาการไปก็จะเห็นภาพได้ชัดเจน ภาพที่แบบ ที่เรานึกถึงอ่ะคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารู้จักเพื่อนรักอะไรแต่สมัย เรียนป.6 เรียนมัธยมประถมอะไรกันมานะคะ เป็นเพื่อนรักกันมาก ก็มันก็เห็นภาพชัดเจน แล้วมันแสดงให้ถึงออกทางด้านอารมณ์ก็คือน้ำตามันไหลออกมาเลยด้วยความรักที่แบบว่า เราได้สัมผัสกับคนที่อยู่ตรงหน้า เราได้แสดงออกมา แล้วมันทำให้รู้สึกแบบภูมิใจ แล้วก็รู้สึกแบบว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบ ยังไงอะอธิบายไม่ถูกเลยอะค่ะ เพราะว่าความรักนี่มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก แล้วมันเป็นพลังที่แบบมหาศาลนะคะ ในเมื่อแบบเวลาเราส่งอาจารย์บอกว่าให้ส่งไป ก็ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันขนลุกออกมาเลย เวลาเราส่งเราตั้งจิตเราแบบให้จิตเราตั้งมั่นแล้วเพื่อส่งพลังไปอย่างเงี้ย พอหนูตั้งจิตให้ว่าส่งพลังไปอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หนูแบบ ต้องแบบกำมือเข้าแน่นๆเพื่อจะส่งความรักนี้ไปให้แม่ให้พ่อต้องการให้แม่ให้ยายให้พ่อได้รับ และซึ่ง ยายหนูมาเพิ่งเสียชีวิตไป ยายเพิ่งเสียชีวิตไป แล้วก่อนที่ยายสิ้นใจ ก็ไม่ได้อยู่ตรงหน้ายาย ก็เลยทำให้แบบ ตอนที่ไปคุกเข่าลงกราบยาย ก่อนหน้านี้ก็ไปกราบยายตลอด ก็กราบเท้ากราบอะไรขอขมายายตลอดผิดพลาดประการใดก็ให้ยายให้อภัยตลอด แต่ซึ่งความรักที่โดยที่ยายจากไปแล้วก็คิดว่าความรักที่เรามีให้ยายก็แบบ ซึ่งว่าคิดว่ามันน้อยมากเลยอะในการที่แบบเราไม่ได้แสดงให้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย แล้วพอได้มาแสดงวันนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากแสดงความรักแบบนี้ให้กับคนที่เรารักทุกๆวันค่ะ ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ พูดง่ายๆสั้นๆก็คือความรู้สึกที่หนูรู้สึกวันนี้นะคะหนูคิดว่า มันมีค่ามหาศาลมากแล้วมันก็ทำให้รู้ว่า เราควรจะแสดงความรักแบบนี้กับคนที่เรารักกับเพื่อนกับคนรู้จักทุกๆวันทุกๆนาทีหรือว่าทุกๆครั้งที่เราเจอเขาที่ทุกครั้งที่เราได้พบปะคุยกันอะไรเงี้ยเราควรจะแสดงความรักแบบนี้ให้กันและกันเพื่อเป็นอะไรที่แบบมันดีที่แบบมันคือความดีเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรหลายๆอย่างแล้วมันทำให้เป็นพลังอะไรจิตอย่างหนึ่งด้วยนะอันนี้คือความรู้สึกอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อีกสักท่านหนึ่ง